กุ้งพลอยสงสารจับใจต้องเห็นลูกสาวร่ำไห้ คอมเมนต์สนั่นชาวเน็ตทนไม่ได้ น้องวีจิลูกสาวศรราม ร้องไห้อยากคุยกับแม่ ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตทนไม่ได้ หลังเห็นน้องวีจิลูกสาวศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร้องโฮอยากคุยกับคุณแม่ งานนี้คอมเมนต์หัวอกคนเป็นแม่สนั่นไอจี เป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัยสองขวบ ก็ได้ยกให้เป็นการดูแล อยู่ภายใต้การดูแลของศรราม โดยติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามตกลงเท่านั้น และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตทนไม่ได้ หลังเห็นน้องวีจิลูกสาวศรราม และติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร้องอยากคุยกับแม่ งานนี้คอมเมนต์หัวอกคนเป็นแม่แน่นไอจี โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์วิดีโอขณะคุยกับลูกสาวระบุข้อความว่า ไม่นานลูกรัก ไม่นานเชื่อแม่ รักลูกมากนะลูก แม่ทำงานลมหายใจเข้าออกคือวีจิ แม้แต่เดินลงพื้นที่ในตลาดทุกตลาด สิ่งแรกที่แม่เห็นคือของเล่นให้ลูก แม่หิ้วขึ้นเครื่องกลับมาฝากลูกแม่ ทุกครั้งด้วยความรักและคิดถึง แม่ไม่เคยคิดจะไม่โทรหาลูก โทรหาตลอด แม่ทำงานเหนื่อยขนาดไหน แม้เวลาที่มีให้ แม่ได้คุยไม่มาก แต่ก็ไม่เคยลืมลูกนะคะ รักลูกที่สุด ใครก็ขวางทางเรา ลำบากแล้วล่ะทีนี้ ถึงจะสอนให้เขาต้องแข็งแกร่งสักแค่ไหน แต่ธรรมชาติของเด็กก็รักและคิดถึงแม่อยู่ดีค่ะ เปิดใจยอมรับและแก้ไขจุดนี้ให้ดีเพื่อลูก นับตั้งแต่ดาราสาวสายบู๊อย่างกุ้งพลอยกนิษฐริน อย่าขาดกับนักแสดงรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ย้ายกันไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเอง แต่ถึงกระนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา เจ้าตัวก็พยายามปรับตัวเป็นคนใหม่ พร้อมขอโอกาสในการเลี้ยงลูก เจอหน้าลูก ที่อยู่ในความดูแลของอดีตสามี เพื่อปฏิบัติหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองว่า อย่าก้าวก่ายความเป็นแม่ของตน อย่าเอาลูกฉันมาส่งเสริมดันตัวเอง จะทำอะไรฉันก็เกรงใจลูกฉันด้วย